ด้วยอาชีพของยู ยูจำเป็นต้องรักษาสุขภาพทั้งหุ่นและหน้าตาให้ดูดีอยู่เสมอ ก่อนหน้านี้ยูเป็นคนที่มีหน้าอกค่อนข้างเล็ก เลยทำให้ดูตัวเล็กและผอมมากๆค่ะ จึงตัดสินใจหาคลินิกศัลยกรรมหน้าอก สวัสดีค่ะ ยูนะคะ ตอนนี้ทำหน้าอกกับคุณหมอโกวิทมาประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ส่วนตัวทำมา 625 ซีซีนะคะ เพราะหน้าที่การงานของเราค่ะ มันต้องใช้รูปร่างแล้วก็แต่งตัวมั่นใจค่ะ แผลค่อนข้างเล็กมากนะคะ ส่วนตัวทำมาก็ค่อนข้างใหญ่เลยเกือบ 700 ซีซีเนี่ย แต่ว่าแผลค่อนข้างเล็กมากอะค่ะ ของยูทำใต้ราวนมค่ะ เข้าห้องน้ำคือไม่มีสายระยงระยางคล่องตัวค่ะ การใช้ชีวิตคือปกติเลยนะคะ แค่แต่งตัวมั่นใจขึ้น ออกกำลังกายได้ปกติเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวคือก็ต้องฟิตหุ่นแล้วก็ firm หุ่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทั้ง cardio ยก weight คือส่วนตัวปกติเลยค่ะ ทั้งหน้าที่การงาน การเงินความรักดีดีหมดเลยค่ะ ดีมากค่ะ แฟนบอกว่าโอเคดีมากค่ะ
ถ้าสมมุติว่าแฟนมีหน้าอกที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วคนอื่นจะมองนี่ผมว่าก็เป็นเรื่องธรรมดานะคือก็ถ้าแฟนเราสวยแล้วคนอื่นมองก็ถือเป็นเรื่องดีก็ผู้หญิงก็ต้องมีหน้าอกเนาะ ปกติเลยครับเรื่องความเป็นธรรมชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นธรรมชาติแน่นอนส่วนเรื่องความรู้สึกที่ดีขึ้นไหมโอ้ในนี้ดีขึ้นแน่นอนถ้าถามผมชอบไหมผมชอบนะถ้าถามผมแบบลึกๆเลยผมว่าดีกว่าเดิมเท่าที่ผมมองเห็นเนี่ยคือแฟนเขาก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็รู้สึกรักตัวเองมากขึ้นในส่วนผมซึ่งเป็นแฟนนะคือถ้าสมมติว่าแฟนเขามีความสุขผมก็มีความสุขไปด้วยครับ
สำหรับใครที่ลังเลอยู่นะคะยูก็เคยลังเลมาก่อนค่ะ แต่ทำมาแล้วเชื่อยูเถอะค่ะว่าชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ
สวัสดีครับน้องยูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ใกล้จะ2 ปีแล้วเนาะที่ว่าผ่าตัดเสริมหน้าอกไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโจทย์ที่น้องยูให้หมอก็คือว่าอยากได้ขนาดที่ชัดเจน แล้วก็แผลต้องเล็กหมอดูจากส่วนสูงน้ำหนัก แล้วก็วัดความกว้างของไหล่ถูกไหมครับ แล้วก็ดูว่าต้นทุนเดิมเนื้อมากหรือเนื้อน้อย ในกรณีของน้องยูเนี่ยเป็นคนสูง แล้วก็น้ำหนักน้อยถูกไหมครับ แล้วก็เนื้อก็น้อยด้วยนะฮะเนื้อนี่แทบไม่มีเลย หมอประเมินว่ามันควรจะใส่ประมาณ 300-700 ซีซีแต่โจทย์บอกว่าต้องชัดเจนงั้นยูขอ 700 ได้ไหมหมอบอกมากไป หมออยากให้ทำแล้วมันออกมานอกจากสวยแล้วเนี่ยอยากให้มันปลอดภัยด้วย หมอจึงเลือกไซส์ 625 เพราะคิดว่าเป็นขนาดที่เหมาะกับน้องยูที่สุดแล้ว แล้วก็หลังจากทำไปเนี่ยดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างครับ
ดูแลตัวเองคือแค่4วันเต็มๆค่ะที่ต้องพักฟื้นนะคะ
อืม อืม ครับ
หลังจาก4วันไปก็คือใช้ชีวิตได้ปกติอะค่ะ
หมอใช้เทคนิควิธีการส่องกล้องเพราะฉะนั้นแผลมันจะเล็กมากแล้วก็การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อระวังใต้กล้ามเนื้อถูกไหมครับการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อก็น้อยมากเลือดแทบไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นสายระบายเลือดก็ไม่ต้องมีใช่ไหมครับแล้วก็การพักฟื้นก็เร็วความเจ็บปวดน้อยการปฏิบัติตัวไม่ได้ต่างอะไรจากคนที่เขาใส่ไซส์น้อยกว่านี้ไซส์ที่หมอเลือกให้เนี่ยเป็นไซส์ที่เหมาะสมตามที่น้องยูอยากจะได้และปลอดภัยด้วยแล้วก็เป็นไซส์ที่ทำแล้วไม่ปวดหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนชีวิตอะไรเราบ้างมันปลดล็อกอะไรชีวิตเราบ้างครับ
เปลี่ยนมาก หน้าที่การงานคือเปลี่ยนหมดเลยค่ะ
อืม
จากที่แบบงานไม่ค่อยมีงานถ่ายแบบไม่ค่อยมีจนพอมีหน้าอกปุ๊บก็คือแบบตูมตามเลยเข้ามาแบบ
อืม อ่า
รัวๆเลยค่ะ
เอา
ส่วนตัวคิดว่าคิดไม่ผิดนะคะที่มาทำที่นี่แล้วก็อยากจะฝากถึงสาวๆทุกคนที่อยากมาทำหน้าอกที่นี่นะคะเรื่องความปลอดภัยปลอดภัย100%ค่ะส่วนเรื่องที่ทุกคนชอบตั้งคำถามว่าฉันตัวแค่นี้ฉันต้องทำกี่ซีซีดีอยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะ
แล้วก็หมอเชื่อได้เลยว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายๆคนเลยที่เขาต้องการที่จะเสริมหน้าอกจริงๆแล้วการเสริมหน้าอกมันไม่จำเป็นต้องใส่ขนาดที่มันชัดเจนมากเอาแบบพอดีตัวก็ได้ขยับขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้เพราะมันทำได้หมดโอเคยังไงก็ขอบคุณน้องยูมากนะครับสวัสดีครับน้องยูสวัสดีครับ